สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะทรายมีของเล่นจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นของที่ทรายแบบว่าไปพบเจอมาใน Instagram ของฝรั่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรอะมันน่าสนใจจังเลย ฉันจะต้อง Google ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร ฉันจะต้องมีในครอบครองนะคะ ก็เลยไปทำการ Google แล้วก็สั่งจัดหามานะคะ ก็สั่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาจนได้มานะคะ แล้วก็ลองใช้ดูแล้วก็แบบเฮ้ย เฮ้ยมันแบบ มันเป็นนวัตกรรมที่แบบน่านำเสนอ ก็เลยเอามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันนะคะ สิ่งนั้นก็คือเจ้านี่ค่ะ แทนแทนแทน Makeup Eraser นะคะ สิ่งนี้เนี่ย คือทรายเห็นฝรั่งใน ไอ จี นะคะ ลองหา Hashtag ดู Makeup Eraser อะไรเงี้ย ใช้กันเยอะมาก มากแบบ แล้วก็แบบ คือเขาจะมีวิดีโอที่แบบว่าแต่งหน้าแน่นๆจัดเต็ม แล้วเขาก็แบบใช้เจ้าสิ่งเนี้ย ลบหน้าหน้าตามันคล้ายๆแบบไอ้นี่ไหม rubber อ่ายางลบของเรานะคะ ใช้สิ่งนี้ลบเมคอัพนะคะ ด้วยสิ่งนี้สิ่งเดียวโดยที่ไม่ได้ใช้น้ำยาอื่นๆเลย แค่สิ่งนี้สิ่งเดียว มัน Amazing อ่ะ แล้วก็เลยไปไปเจอในแบบว่าพวกคลิปแบบ YouTube ที่เป็นแบบคลิปรีวิวยาวๆของพวกฝรั่งที่เป็นแบบ beauty blogger ที่แบบดังๆ คนตามเป็นล้านๆคนอะไรเงี้ยเขาเขารีวิวก็แบบ เฮ้ยเขาก็บอกว่ามันโอเคอ่ะ มันใช้ได้เราเห็นผลจริงใจก็เลยแบบ เอามั่ง <laughs> เอามั่งนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะเอามารีวิว <laughs> ค่ะทรายสั่งซื้อมาสองอันนะคะ ก็คืออันนี้มันอันละประมาณยี่สิบเหรียญ สิ่งนี้นะคะ พอแกะออกมาข้างในเราจะได้ผ้ามาผืนหนึ่งค่ะ เป็นผ้าผืนสีชมพูแบบนี้ มีสองด้านนะคะ แต่ละด้านเนี่ยมันจะมีขนที่ไม่เหมือนกันนะ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นขนยาวๆฟูๆ ส่วนด้านเนี้ยจะเป็นขนแบบ ขนสั้นๆนะคะ เขาบอกว่าสองด้านเนี่ยมีวิธีการแบบเขาเรียกอะไรมีประโยชน์ในการใช้แตกต่างกันให้ใช้ด้านสั้นก่อนแล้วก็ใช้ด้านยาวนะคะ ตัวนี้ ที่เขาเขียนไว้นะคะก็คือเป็น โพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทรายเดาว่ามันน่าจะเป็น นาโนเทคโนโลยี <laughs> ไปไกลละ คือไม่รู้เหมือนกัน มันก็คล้ายๆแบบผ้าขนหนูนาโนอะไรเงี้ย ความรู้สึกเวลาที่จับนะ คือมันนุ่มมาก อันนี้คือผ่านการใช้งานมาแล้วสองครั้งนะคะ ทรายใช้เองนี่แหละ water คือใช้แค่ เจ้าผ้าตัวนี้นะคะกับน้ำนะคะ แล้วก็ no more buying cotton pad and oil make eye makeup remover คือมันสามารถใช้ได้ทั้งหน้า แล้วก็สามารถใช้เช็ดที่ตาได้ด้วยนะคะ แต่ว่าคือทรายลองแล้วอะแต่ว่าไอ้พวกมาสคาร่าแบบ waterproof อะเอาไม่ออก คือจริงๆยังไงแถวๆตาทรายก็ยังแนะนำแบบว่าอัพคร่าวๆได้ แต่ว่าจะเอาแบบเก็บรายละเอียดสะอาดๆก็ไปใช้แบบ ใช้สำลีกับ eye remover ปกติดีกว่านะคะ แล้วก็ เขาบอกว่ามัน washable แล้วก็สามารถใช้ได้ถึง หนึ่งพัน ครั้งเลยนะ โอเค เรามาดูกันวิธีใช้นะคะ วิธีใช้ก็คือเราจะต้องเอาเจ้านี่นะคะ ไปเหมือนแบบไปชุบน้ำอุ่นค่ะ ซึ่งทรายเตรียมน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลบหน้ากันให้เห็นเห็นนี่คือแบบอาจจะไม่ใช่เมคอัพที่ดูสดใหม่ เพราะว่าทรายใช้ชีวิตมาทั้งทั้งวันแล้วนะคะ แล้วก็นี่มานั่งอัดเอาตอนกลางคืนหลังจากกลับจากทำงาน โอเค ใช้ใช้ด้าน สั้นก่อน อันนี้คือชุบน้ำเรียบร้อยนะ เปียกเชีย ก็จะลองเช็ดให้ดูนะคะ ใกล้ๆดีไหม แป๊บหนึ่งนะ มานี่ ลองเข้ามานี่ ลองที่ตาก่อนแล้วกันนะ การปาดครั้งแรกก็จะเห็นจางๆ เห็นไหมคะ เป็นอายแชโดว์ของทราย อ่ะ ก็จะ ติดออกมาเยอะขึ้นนะคะ ทีนี้เช็ดคิ้ว อันที่จริงแล้วนะคะ พวกฝรั่งเขาบอกว่ามันสามารถเช็ดแบบตัว อะไรนะ ไอ้มาสคาร่าแบบกันน้ำออกได้แต่ใส่ <laughs> แต่ไม่กล้าใส่ว่ามันแบบ มันใกล้ลูกตาแล้วมันเป็นผ้าเนาะ เอาสักแค่นี้ก็โอเค มันก็มองเห็นว่าแบบสะอาดนะคะ สำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าการเช็ดหน้าแล้วมันจะทำให้เกิดริ้วรอยหรือจะทำให้หน้าเหี่ยวแก่ลงไปหรือเปล่าอันนี้ก็แบบตอบไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบตอนเช็ดมันก็ต้องเหมือนใช้พละกำลังนิดนึงในการที่จะแบบกดผ้าไปกันหน้า แต่ตัวผ้าคือนุ่มมากค่ะ อืมใช้เช็ดครึ่งนึงนะคะ ก็ใช้ ความสะอาดของผ้าไปประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่ามีตัวของเมคอัพหลุดติดจากผ้าออกมาทีนี้เดี๋ยวเช็ดทั้งหน้าเลยดีกว่า ทรายรู้สึกว่าทรายเช็ดเมคอัพตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็จะ มีเมคอัพติดออกมาอย่างนี้นะคะ คือเช็ดทั้งหน้าแล้วเรียบร้อย ทีนี้เหมือนกับว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องใช้ด้านนี้เขาบอกว่ามันจะเหมือนแบบ exfoliate ได้ สามารถช่วยขัดเซลล์ผิวด้านขนยาวนะคะ ก็อาจจะหลังจากเช็ดเมคอัพเสร็จแล้วก็ลองใช้ด้านนี้ถูหน้าดู ก็ <laughs> ไม่รู้สึกอะไรนะ มันเพราะหน้าเพราะว่าผ้ามันนุ่มๆนะคะ หลังจากเช็ดด้วยผ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะคะทรายก็จะลองพิสูจน์ว่ามันสะอาดจริงหรือเปล่าด้วยอุปกรณ์ที่ทรายใช้อยู่ทุกวันนั่นก็คือเจ้านี่นะคะ bioderma นะ แล้วก็สำลีสีขาวสะอาดเลย เพื่อที่จะลองดูว่า เราเอา bioderma เช็ดแล้วเนี่ย มันจะยังมีแบบพวกเมคอัพติดอยู่หรือเปล่า เพื่อที่จะดูว่าประสิทธิภาพของไอ้เจ้า Makeup Eraser ตัวนี้นะคะ มันสามารถ เช็ดเครื่องสำอางด้วยน้ำอุ่นออกได้จริงหรือเปล่า โอเค นี่นะคะ ก็จะ ลอง ขาวสะอาด <laughs> ตื่นเต้นนะ คือขาวสะอาดเลย ไม่มีอะไรติดมาเลย มาลองอีก ปาดไปทั่วเลยทีนี้ ก็ขาวสะอาดยกเว้นมีแบบ อ่ะให้ดู คือมันขาวสะอาดยกเว้นมีขุยแบบขุยเล็กๆของไอ้เจ้าสำผ้าไอ้เนี่ยผ้าเนี้ยสีชมพูติดมาที่หน้านะคะ แต่ว่าในส่วนของ สีเขาเรียกอะไรสีเนื้อเนื้อของเมคอัพเนี่ยไม่มีไม่มีติดมาบนสำลีเลยคือแบบเฮ้ย Amazing พระเจ้า ก็นะคะ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบ เห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราควรเอามาทำบล็อกให้ทุกคนได้ดูแบบไม่ ตอนนี้โลกเรามีนวัตกรรมแบบนี้แล้วไฟก็ไปดูมาเขาว่ามันมันมีประมาณแค่ สี่ห้า เจ้าเองที่แบบทำผ้าแบบนี้ออกมาเพื่อที่จะเป็น Makeup Eraser โดยเฉพาะนะคะ ก็ นั่นแหละสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีขายในไทยไหมก็คือไม่มีนะคะนี่ใส่สั่งตรงมาจากเว็บของเขาเลยแล้วก็ลุ้นภาษีเอา <laughs> นะคือด้วยความอยากรู้จัดว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงมันอะไรยังไงนะคะก็อันนี้หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะคะก็สามารถเอาไปซักด้วยมือเบาๆได้แล้วก็ไปตาก แบบธรรมดา แล้วก็สามารถใช้ได้แบบพันครั้งแต่ถ้าได้ตามที่เขาเคลมไว้นะคะเขาเคลมไว้ว่าใช้ซักใช้ซักใช้ซักได้ หนึ่งพัน ครั้งก็คือถ้าใครจะใช้เฉพาะเจ้าเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยโคตรประหยัดเลยอะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่น้ำเปล่าแบบน้ำเปล่าอุ่นๆกับสิ่งนี้แค่นั้นนะคะโอเคก็หวังว่าวิดีโอในวันนี้นะคะจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆแปลกๆซึ่งตอนนี้ไซสั่งเอาไว้จากต่างประเทศเยอะมาก อะไรก็ตามที่ออกใหม่อะไรเงี้ยเป็นบ้า <laughs> ค่ะก็จะรีบเอามาทำมาโพสต์ให้ได้รู้จักกันละกันนะคะเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย